ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เป็นแต่ก้อนทุกข์ อย่างเห็นอิริยาบถทำไมต้องยืนเดินนั่งนอน เพราะมันทุกข์ เดี๋ยวนี้จิตมันไม่ยอมรับว่านี่คือก้อนทุกข์ เหตุที่มันเป็นทุกข์เพราะมันมี มีร่างกายมีตัวเรานี่ขึ้นมา อันนี้ทุกข์ตันร่างกาย เราเลยไปยึดมัน ที่ถ้าเห็นตัวทุกข์ ที่เป็นขันธ์ คือเห็นความคิดที่มันปรุงแต่ง ทั้งที่มันไม่มีตัวตนนะ มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนทุกขณะ คิดให้แล้วมันก็ดับไปแล้วก็คิดใหม่อย่างเนี้ยแต่เราไม่รู้ เราก็ไหลไปตามอาการคิดแล้วคิดอีกทุกข์แล้วทุกข์อีก ดังนั้นเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาให้เห็นทุกข์สองอย่าง นะฮะ ทุกข์ทางกายแต่ทุกข์ทางกายเราเห็นทุกข์ทางกายเนี่ย มันก็เนื่องมาจากเห็นทุกข์ทาง ทางความรู้สึกนึกคิด นะ มาระดับหนึ่งแล้ว ถ้าเห็นทุกข์ทางกายก็จะเห็นทุกข์ทางจิตถ้าเห็นทุกข์ทางจิตก็เห็นทุกข์ทางกาย มันคล้ายๆกันนะ ปฏิบัติ แล้วเราจะเห็นทุกข์เห็นทุกข์เราก็จะเหนื่อยหน่ายในความทุกข์มันคลายไอ้ตัวสักกายะเนี่ย ความเห็นว่าเป็นตัวเองเป็นตัวเราของเราเนี่ยอย่างเวลามารู้จัก ทุกขังอนิจจังอนัตตาเนี่ยรู้จักทุกข์ รู้จักความไม่เที่ยงโอ้มันเป็นธรรมชาติมันนะ มันถึงจะปล่อยวางเรื่องสมมุติทั้งหลายทั้งปวง สมมุติว่าเป็นเราเป็นเขาเนี่ย สมมติว่าเป็นถูกเป็นผิดเป็นดีเป็นชั่ว อะไรก็ตามนะมันคลายมันปล่อยมันวาง ถ้าเราไม่ได้เห็นว่าเราเป็นก้อนทุกข์อย่างเนี้ย ปฏิบัติธรรมเพื่อมาหาความสุข เพื่ออันโน้นอันนี้เพื่อเป็นเทพนิกาย คือต้องการสร้างภาพเป็นคนมีชื่อมีเสียงแบบโน้นแบบนี้อันเนี้ย มันไม่ได้เห็นความทุกข์อันเนี้ย เราต้องให้เห็นทุกข์ตามความเป็นจริงแล้วอยู่กับทุกข์ให้ได้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านว่าอยู่กับทุกข์ ยี่สิบสี่วัน อ้าวออกมานี่ปลอดโปร่งเลย โดนกระทบโดนผัสสะอะไรเนี่ย แต่ก่อนแต่ก่อนเราก็นั่งสมาธิพอนั่งพอแป๊บเราก็หลับเนาะกึ่งหลับกึ่งตื่นได้นิวรณ์ได้ความสงบแต่สงบแบบไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาเห็นความทุกข์ตามความเป็นจริง นะ อันนี้เดี๋ยวหน่อยเราก็จะเห็นว่ากลืนน้ำลายก็ทุกข์นั่งก็ทุกข์นอนก็ทุกข์ มันจะเห็นทุกข์ขังโดยธรรมชาติเลย บางคนทำนิดเดียวจิตมันเกิดการยอมรับเลยนะ อันที่ทุกข์นี่ก็ไม่ใช่เราเราไม่ได้เป็นตัวทุกข์ แต่ทุกข์มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วจิตเราไปยึดเอาอาการมันนะ เราไปยึดเอาอาการของทุกข์ว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเราเลยก็ทุกข์ ทีนี้ทำไง เจ้าจะดูมันเอามันเกิดขึ้นมาแล้วก็ดูเดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็ดับ มันมาเดี๋ยวมันก็ไปบางทีมันก็อยู่กับเรานานแต่เมื่อเราเราได้สติเอามันก็หายไป เราพยายามตื่นดึกลุกเช้าพยายามอด พยายามทนการกินการดื่มให้มันน้อยเพื่ออะไรเพื่อให้มีสติสมาธิเห็นความจริงอันนี้ ว่ากายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่มันเกิดจากความโลภความโกรธความหลงคือเรายังมี ตัวเราอยู่เนี่ยก็ยากที่มันจะดับทุกข์ได้เพราะเราไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นเหตุเกิดทุกข์จริงๆไม่เห็นการยึดมั่นถือมั่น เราจะมีความรู้สึกเราแก่เราเจ็บเราตาย มันเป็นตัวเราอยู่ เราไม่ได้เห็นว่านี่คือธรรมชาติ ถ้าเห็นว่าเป็นธรรมชาติปุ๊บเมื่อไหร่เห็นแต่เห็นน้อยๆนี่ออกมานี่เราไม่อยากทะเลาะไม่อยากพูดอยากคุยกับคนโน้นคนนี้ หรือเวลากระทบผัสสะ เราเคยศึกษาเนาะในห้องกรรมฐานเนี่ย เอามันกระทบแล้วมันคิดสั้นคิดน้อยคิดนาน สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มันมีขันขันเดียวสองขันสามขันสี่ขัน คือบางทีมันแค่แค่รู้สึกเฉยๆแค่คิดขึ้นมานะ ขันขันเดียวเนี่ยก็เป็นแค่รูปขัน รูปขัน สี่ขัน ก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็คือ มันก็จะคิดเรื่องนั้นบ้างคิดเรื่องนี้บ้างมันปรุงแต่งไปอ่ะมันไม่สงบ ทีนี้เราก็ให้เห็นมันโอ้มันเป็นอย่างนี้เองเนาะ ของเราเวลามันมีห้าขันธ์เป็นอย่างนี้เป็นสี่ขันธ์เป็นนี้สามขันธ์เป็นอย่างนี้ ถ้าเรารู้บ่อยๆรู้เนืองๆเราก็จะไม่เห็นความแปลกประหลาดอะไรของชีวิตเลย มันเป็นอยู่แค่นี้แหละเนี่ย มันก็ล่องท่องเที่ยวภพน้อยภพใหญ่ภพน้อยภพใหญ่ก็บางทีก็เรื่องยาว บางทีก็เรื่องสั้น นะ เขาเป็นสร้างภพสร้างชาติขึ้นมานะ เรื่องของกูเองเพราะว่าโลกของคนนี้มันเป็นโลกส่วนตัวของมันโลกคนนั้นโลกคนนี้ ใครเป็นคนสร้างโลกจิตเรานั่นแหละสร้างตามอวิชชา ถ้าหลุดโลกก็เป็นโลกุตระ นะมันเกิดโลกได้ตลอดเวลาเลยกับตาหูจมูกลิ้นกายใจ เกิดตลอดการยืนเดินนั่งนอน เราจะหลงไปพอใจไม่พอใจ แสดงว่าเราเริ่มสร้างตัวตนละเริ่มชอบละเริ่มความมีความเป็นตัวเองขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเข้าไปในอารมณ์แล้ว ในนั่งเนี่ยเราหลับเอาหลับเอาง่วงเหงาอินทรีย์มันอ่อน พยายามตื่นตัวกระตุ้นความรู้สึกตัวเยอะๆนะเราเปลี่ยนแปลงนั่งคุกเข่าบ้างนั่ง สร้างจังหวะยืนบ้างอะไรยืนเดินนั่งนอนท่านให้สลับในอิริยาบถ แต่นี่เราไม่เปลี่ยนแปลงที่เราชอบนั่งสมาธิก็คือมันสบายภาพลักษณ์มันดูดี แต่มันไม่มีการต่อสู้อะไรเลย นะ มันต้องต่อสู้สู้กับกิเลสเราเองสู้กับความอยากจนทั้งมันหดหาย สุดท้ายเอ้า ความทุกข์เนี่ยเพียงแค่ เรายอมรับว่าอันนี้มันไม่ใช่เราแต่มันเป็นธรรมชาติมันมันก็จบ ใจ นะฮะ บางทีเห็นกายนี่เห็นว่ามันเป็นธาตุ นะสักแต่ว่า ไม่มีอะไรอะ แต่อย่าไปยุ่งกับความคิดความปรุงแต่งไอ้โน้นอันนี้นะ ไปวัดวัดหนึ่งมา วัดที่ พวกเราน่าจะรู้จักดีอะ ที่วัดนั้นเขาไม่ให้มีพระพุทธรูป พระพุทธรูปไม่ให้มีสักองค์แล้วเขามีเอารถแมคโครขุดหลุมไว้ด้วย นะสอนชาวบ้านไม่นับถือพระพุทธรูป มันเป็นแค่สิ่งสมมุติแบบนั้นแบบนี้อย่ามัวเมา อะไรต่างเนี่ย แล้วคนเขาให้เอามาทิ้ง เต็มเลย เป็นเหมือนที่ทิ้งหลุมขยะนี่แหละแต่ที่ทิ้งพระพุทธรูป ในวัดก็ห้ามมีพระพุทธรูปไม่มีสิ่งเคารพพระประธานประเทือนเลยเขาไม่มีอ่ะ เพราะอะไร เขามองว่าเออมันเป็นธาตุเฉยๆอย่างนี้ คนก็ไปทิ้งเยอะนะ นะในวัดก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยเขาไม่มีการทำวัดสวดมนต์ไม่มีอะไร มองเห็นเป็นเรื่องธรรมดา พระก็สายวัดป่านี่แหละ แต่ความเป็นจริงคืออะไรนะ ต้องรู้ความจริงมากกว่านั้นหน่อย คือเวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ย มันรู้จักสมมุติอย่างโน้นอย่างนี้แล้ว เราติดครึ่งครึ่งกลางๆ ปฏิปทาเราจะเพี้ยนไป นะ เราจะยึดมั่นถือมั่นในความคิดความเห็นอย่างเราคิดว่า เออทุกอย่างเป็นสมมุติเราก็ยึดสมมุติทันทีเลย ยึด พระพุทธรูปไม่มีจริง อันเนี้ย ไม่มีศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีโน่นไม่นี่ ไม่มีสิ่งที่เคารพ แม้ตัวตัวเราก็ไม่ใช่เรา อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันเลย อะไรประมาณนั้น คือมัน แต่จริงๆเรายึดถือความรู้สึกอันนี้ ยึดถือทิฏฐิของเราเองเนี่ย มันสลัดไม่หลุด ก็เลยภาษานี่เขาเรียกว่าติดวิปัสสนูปกิเลส แล้วเราก็เอาความสอนนี่แหละ สอนกันทั่วบ้านทั่วเมือง เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้น แต่ความเป็นจริง เราก็ยังติด ติดสมมุติแบบนี้ ติดลาภ ติดยศ ติดสรรเสริญ ติดความเป็นตัวตนอยู่ ดังนั้นพยายาม อยู่กับปัจจุบัน แล้วให้เห็นแล้วอย่าติดแม้แต่ทิฏฐิ สักแต่ว่า อะไรที่มันงดงามดีทั้งนั้นน่ะ ทำแล้วมันดี อย่างประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่มันเกื้อกูล มันก็ดี ดีในสังคมเนี่ย ศีลธรรมก็ดี การศึกษาก็ดี การเรียนรู้อะไรก็ตามดี แต่สิ่งที่ดีมากๆกว่านั้นก็คือการ เรียนรู้เพื่อเห็นแจ้งตัวตนของตัวเองเนี่ย เรียนรู้เรื่องทุกข์ ทุกข์มันเกิดที่ไหนล่ะ ท่านสรุปดูที่ความพอใจความไม่พอใจ มันสองอันนี้แหละ เกิดพอใจเกิดไม่พอใจ เราพอใจเลย พอใจกับปรากฏการณ์ ที่ปรากฏกับรูปกับนามนี่แหละ อะไรที่เกิดขึ้นกับกายเราก็ยินดีกับมันนะ พอใจกับมัน บางทีก็แล้วไม่พอใจ นะ จิตเราหลงเข้าไป ดังนั้นสักแต่ว่ารู้ รู้แต่ไม่รังเกียจ ไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบหรือไม่ชอบ สักแต่ว่าเป็นผู้รู้ผู้เห็นเฉยๆ บางทีมันความงาม ของโลกนะ นะ คนเนี้ยมาปฏิบัติธรรม ตัดผมก็ได้ ไม่ตัดผมก็ได้ โกนหัวก็ได้ ไม่โกนหัวก็ได้ นะ เราก็สามารถเข้าถึงธรรมได้ เหมือนกันน่ะ เรามีพระพุทธรูปอยู่เนี่ย ทิ้งก็ได้ ไม่ทิ้งก็ได้อะ ไม่ได้เป็นอะไรเลย นะ วางไว้ที่นั่นในฐานะที่เคารพก็ได้ เพราะว่า ในส่วนหนึ่งเราใช้เป็นอนุสติก็ได้ นะ เทวตานุสติจาคานุสติ อนุสติสิบนะ พุทธาธัมมาสังฆา คือมันสามารถทำให้จิตมันสงบมันเกิดปัญญาจิตมันสามารถเกาะนั้นเกาะนี้ได้ แต่ถ้าเราไม่มีปัญญา สอนเอาให้เขาหลุดเรื่องนี้ แต่มันติดทิฏฐิติดมานะติดอัตตาตัวตน มันก็จะเกิดความขัดแย้ง กับคนอื่นบ้างกับนั่นกับนี่บ้าง คือ พุทธศาสนาเนี่ย ที่เขา พูดถึงเรื่องศรัทธาแล้วมันงมงายเนี่ย เขาต้องการให้มีปัญญาถ้าคุณไม่มีปัญญาศรัทธาก็จำเป็นนะ แต่มีศรัทธาแล้วเนี่ย ต้องเอาไปทำศรัทธาพุทธศาสนา ศึกษาให้มันจบ เรียนปริยัติปฏิบัติ ศึกษาดูโอ้คำสอนพระเจ้าเป็นอย่างนี้นะไปปฏิบัติปฏิบัติให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งซะ พอเห็นแจ้งก็แสดงว่าศรัทธาเนี่ยมันมีผลแล้วนะแต่ถ้าไม่ปฏิบัติไม่ไปให้ถึงที่สุด มันก็ทำตามความเชื่อของคนตามครูบาอาจารย์ เราก็ศรัทธาอยู่ตื้นๆเท่านั้นเอง นะ หลายๆคนนะมีศรัทธานะเรามาเข้ามาบวชนี่ก็มีศรัทธาแหละอยู่ก็มีศรัทธาแต่ว่ามันไม่เกิดปัญญามันไม่เห็นแจ้งตามความเป็นจริงไม่เห็นว่าเป็นก้อนทุกข์ก้อนอะไร เราจะรู้สึกว่าโอ้ยตรงนั้นคน ให้ร้ายศาสนาพุทธคนนั้นเป็นอย่างนี้คนทำร้ายพระพุทธรูปบ้าง อันนั้นอันนี้บ้างเราก็จะกระเทือนใจเพราะอะไรเพราะเราอยู่แบบอัตตาเราไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริง เราโศกเศร้า อ้าวคนพุทธที่โน่นถูกทำร้าย นะ คนพุทธที่นี่เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ขึ้นมาเราเป็นทุกข์กับเรื่องแบบนี้ อันนี้ไม่ให้มันมี ไม่ให้มันเป็น นะ เราสักแต่ว่าเป็นผู้รู้ผู้เห็นตามความเป็นจริง รู้ว่าอันนี้ใช่รู้ไม่ใช่เหมือนเรารู้กายเราไม่ใช่ของเราอย่างเนี้ยแต่เราก็ใช้มัน นะเป็นเรือเป็นพายแต่ไม่ยึด เหมือนกันความรู้ที่ปรากฏเกิดขึ้นเนี่ยสักแต่ว่ารู้ นะรู้ ว่ามันเป็นแบบนี้แหละ ขี่เรือข้ามฟากขึ้นไปแล้วก็วางไว้นั่น ให้คนอื่นขี่มา คือเราไม่ติดแม้กระทั่งปัญญาเรามีศีล ไม่ติดในศีลมีสมาธิไม่ติดในสมาธิมีปัญญาเราก็ไม่ให้ติดในปัญญานะอันเนี้ย นะแต่ใช้เป็นเครื่องมือเป็นญาณเราพัฒนาเป็นญาณญาณวิปัสสนา ญาณพาหนะขนส่งจิตเราข้ามฟากเท่านั้นเองนะ ดังนั้นทำยังไงเราจึงจะยอมรับว่าเออมันเป็นทุกข์นะขนาดนี้เราอยู่กับมันมาจนแก่จนเฒ่าจนจะตายเน่าเข้าโลงเรายังไม่ยอมรับเลยว่านี่คือก้อนทุกข์ ถ้าจะยอมรับคือยอมรับด้วยสัญญาขันธ์นั่นเองแต่ไม่ใช่เป็นปัญญาขันธ์ เรายังมีความอยาก ยังติดอยู่กับอดีตติดอยู่กับอนาคตมากมายหลากหลาย เรายังมีภพมีชาติดังนั้นเขาปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรเพื่อทำลายภพชาติ นะ ทำลายภพชาติภพชาติที่เรามีอยู่ในใจเนี่ยเรามีอดีตอดีตชาติอนาคตชาติ ทำลายมันทำลายคืออะไรเห็นมันเป็นสักแต่ว่ามันเป็นแค่ เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติมันปรุงแต่งเป็นสังขารธาตุเป็นวิญญาณธาตุปรากฏเกิดดับเท่านั้นเอง มันไม่มีอะไรนอกจากนั้นเนี่ย คือมันต้องเห็นมันเกิดดับเฉพาะนะ แต่ถ้าเราไม่เห็นเนี่ยมันจะยืดยาวเป็นเรื่องเป็นราว อย่างทิฏฐิเราคิดเรื่องอะไรอ่ะ มันคิดว่าเป็นยาวเป็นเรื่องเป็นราวไม่เคยถูกทำลายสักทีเลยเราไม่เคยเห็นแจ้งในอารมณ์นี้เลย มันก็ยังคงอยู่เป็นตัวเป็นตนอยู่นี่แหละ แล้วนะพูดไปก็หลับไปง่วงไปอ่ะ ไปเดินจงกรมไป อาจารย์พาไปเดิน ถนนนะเดินไปโน่นแหละ ทาง แดน สามจุดห้า นู่นนะ เฮ้ยไม่ทันบิณฑบาตเนาะ อ่ะลุกไปพระสงฆ์ลุกไปเตรียมตัวไปบิณฑบาต มันต้องมีความกระตือรือร้นกว่านี้ปฏิบัติธรรมเนี่ย อันที่จะนั่งเหงานั่งหงอยโอ้มันไม่ได้สาระอะไรแล้ว ต่อให้พระพุทธเจ้ามานั่งเทศน์ให้พวกท่านทั้งหลายท่านก็โง่เหมือนเดิม เพราะมันไม่รู้จักฝืนอะไร อันนี้เรามาปลุกคนนะเนี่ยปลุกคนให้เป็นพระ เราไม่ได้มาปลุกเสกของขลังนะอันเนี้ยสอนให้เกิดปัญญาเนี่ย แต่มันไม่เกิดมันไม่เกิดเพราะอะไรเพราะว่าจิตมันไม่เปิดนะมันไม่ฝืน